สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดนานึกอยากจะ กินน่องไก่พะโล้นะคะทุกคน ขั้นแรกก็แอดนาก็จะ เคี่ยวน้ำตาลนะคะ น้ำตาลปึกก็ต้องเคี่ยวนานหน่อยนะ เมื่อเคี่ยวน้ำตาลได้ที่นะคะ แอดนาก็จะใส่สามเกลอที่เราโขลกไว้นะคะสามเกลอเราก็มี กระเทียมพริกไทย รากผักชีนะคะ แล้วเราก็มา เคี่ยวให้กับน้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้นะให้มันหอมนะคะ นะคะทุกคน จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปนิดนะคะ เติมด้วย ซีอิ๊วขาวนะคะไม่ แล้วก็ ซอสหอยนิดนึงนะคะ ซอสหอยใส่มากใส่น้อยตามแต่เราต้องการนะคะทุกคน แล้วก็เติม ซีอิ๊วดำหวานนะคะ จากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำให้ท่วมไก่นะคะ แล้วก็เคี่ยวไปสักพักนะคะ แล้วก็ลองชิมรสดูว่าเราได้ที่ตามที่เราต้องการไหม ถ้าไม่หวานหรือไม่เค็ม เราก็เติมซีอิ๊วขาว เกลือ แล้วก็หรือเติมน้ำตาลลงไปอีกนิดนะคะ ส่วนสีแล้วแต่ความชอบของทุกคน ถ้าใครต้องการสีเข้มมากๆ ก็เพิ่มซีอิ๊วดำนะคะ จากนั้นเราก็เคี่ยวไปเลยค่ะ อ๋อ อย่าลืมใส่ไข่ที่เราต้มไว้แล้วด้วยนะคะ แอดนาลืม ด้วยความรีบของแอดวันนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้ ลงขั้นตอนรายละเอียดมากมายนะคะ เพราะทุกคนก็คงจะรู้วิธีต้ม พะโล้กันอยู่แล้วนะคะ แอดนาใช้สูตรนี้แอดนาไม่ใส่ เครื่องพะโล้นะคะ แอดนาจะใช้เฉพาะ รากผักชีพริกไทยกระเทียมแล้วก็ซีอิ๊วน้ำตาล นะคะ นี่ค่ะแอดก็เคี่ยวมาจนได้ที่แล้วนะคะ แอดจะต้มพะโล้แบบน้ำขลุกขลิกนะคะ แห้งๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ